โค้ชหระประกาศ 11 ตัวจริงทัพช้างศึกต้องฟิต อชิตพลพร้อมล่าตะข่ายอินโดชิงดำซีเกมโค้ชหระอิสระ ศรีทะโร เฮดโค้ชทีมชาติไทยชุดซีเกมประกาศต้องเช็คความฟิตของผู้เล่นจนถึงวินาทีสุดท้ายเพื่อให้ได้ทีมที่พร้อมที่สุดก่อนลงสนามนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลชายซีเกมครั้งที่ 32 ที่จะพบกับทีมชาติอินโดนีเซียในวันที่ 16 พฤษภาคมนี้ครับโดยโค้ชหระเผยถึงความพร้อมของทีมว่าภาพรวมตอนนี้ก็ดีขึ้นตามลำดับและรอเช็คหลังจากซ้อมและในช่วงเย็นนี้อีกครั้งว่าจะมีสภาพเป็นอย่างไรแน่นอนว่านัดชิงเป็นอีกนัดที่ยากเสมอและอินโดนีเซียก็เป็นทีมที่มีความคล่องตัวสภาพความฟิตก็ดีด้วยตรงนี้ต้องทำการบ้านและทำการเตรียมพร้อมให้ดีทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลต้องอาศัยคนที่มีความพร้อมโดยเฉพาะฝีมือผมว่าทุกคนใกล้เคียงกันแต่ตอนนี้ร่างกายใครฟื้นฟูได้ดีกว่ากันคนนั้นก็จะมีโอกาสได้ลงเรื่อง 11 ตัวจริงก็มีโอกาสเปลี่ยนแต่ว่าเราขอดูสภาพร่างกายก่อนเราพยายามเน้นคอนเซปต์วิธีการของเราให้ work ขึ้นนัดที่แล้วอาจจะดูติดขัดแต่นัดนี้น่าจะดีขึ้นจากเดิมให้ทุกคนพยายามเน้นตอนนี้คู่ต่อสู้เราก็ดูประมาณหนึ่งแต่ว่าเราต้องโฟกัสที่เราก่อนถ้าเราทำได้ดีผมเชื่อว่าเราผ่านได้ฝากแฟนบอลเชียร์น้องๆให้กำลังใจน้องๆเราจะทำให้เต็มที่ด้านอชิตพล คีรีรมย์กองหน้าทีมชาติไทยชุดซีเกมออกมากล่าวพร้อมลงสนามให้ทัพช้างศึกเพื่อล่าประตูอินโดนีเซียและคว้าเหรียญทองให้ได้โดยศูนย์หน้าวัย 21 ปีกล่าวว่าตอนนี้เราก็พร้อมมากได้พักมาอย่างเต็มที่ 2 วันเราก็ได้ฟื้นฟูร่างกายเต็มที่เท่าที่ได้ศึกษาอินโดนีเซียเป็นทีมที่แข็งแกร่งและมี character ที่ชัดเจนเห็นได้ชัดจากเกมล่าสุดเราก็ต้องสู้เต็มที่และโฟกัสกับทีมของเราเหมือนตั้งแต่เริ่มทัวร์นาเมนต์มาแม้อาจจะต้องยื้อถึงขนาดช่วงต่อเวลาพิเศษเรามาถึงจุดที่เราคาดหวังที่เราเข้ารอบชิงพวกเราก็ต้องทำเต็มที่อย่างที่โค้ชบอกว่าตอนนี้เหลืออีกก้าวเดียวเราก็จะได้เป็นแชมป์แล้วสำหรับทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดซีเกมจะลงสนามรอบชิงชนะเลิศพบทีมชาติอินโดนีเซียที่สนามโอลิมปิกสเตเดียมในวันอังคารที่ 16 พฤษภาคมนี้เวลา 1 ทุ่มครึ่งถ่ายทอดสดทาง T-Sports 7 ครับ